สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญานะคะ ชื่อเล่นชื่อเอื้อยนะคะ มาจากแคโป2จากคริสตจักรฮิมเชียงรายค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าพระพรที่ได้รับจากพระเจ้านะคะ วันต้องเริ่มจากการที่ได้เข้ามารับเชื่อในพระเจ้า เริ่มจากการที่มีพี่อารีนะคะที่แนะนำให้เข้ามาลองฟัง ลองมาเข้าโบสถ์ดู แต่ตอนนั้นน่ะก็ได้ฟังจากแกก็นานแล้วนะคะ แล้วก็ที่ได้เข้ามาจริงๆก็เพราะว่าเราเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินครอบครัวอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยคิดว่าจะลองเข้ามาดูว่าเราจะเจออะไรบ้างจะพบอะไรบ้าง สุดท้ายก็เข้าลองตัดสินใจเข้ามาค่ะ พอเข้ามาแล้วอ่ะสิ่งที่ได้ก็คือได้พบก็คือทุกคนในโบสถ์น่ารักมาก เขามีความรักเขา มีการโอบกอดแสดงถึงความจริงใจเราเลยมีความรู้สึกแบบว่าเราชอบบรรยากาศแบบนี้เราอยากมาอีกเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็คิดว่าเอ๊ะถ้านี่จะเป็นทางรอดของเรา ก็เลยคิดว่าจะตั้งใจจริงๆที่ จะเข้าหาพระเจ้าโดยแท้จริง หลังจากนั้นก็คือไม่ขาดที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า มีเวลาก็คือจะเฝ้าเดี่ยวค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือในเรื่องของที่เรามีปัญหาอยู่อะ หลังจากที่เราได้เข้ามารับเชื่อก็เริ่มจากหนักก็คือเริ่มเบาลงเบาลง จากที่พี่น้องหลายๆคนในโบสถ์ก็คือจะรู้กันนะคะว่าเอื้อยมีอาชีพก็คือเป็นแม่ค้านะคะ แม่ค้าขายขนม จริงๆแล้วเอื้อยมี2อาชีพนะคะ เป็นแม่ค้าขายขนมด้วย แล้วก็เป็น ขายประกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการขายของก็คือไม่ใช่ว่ารับเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะแบบ ให้เราขายของดีดิบดีตรงนั้นมันไม่ใช่นะคะ คือการขายของเรายังขายของได้ตามปกติ ยังขายของได้เหมือนเดิม แต่ถามว่าตอนเริ่มแรกเราขายของได้กำไรแค่วันละ 180 ถึง 200 บาท ถามว่าพอไหมไม่พอหรอกค่ะ ยังไงก็ไม่พอ แต่ด้วยความสิ่งหนึ่งที่เอื้อยเชื่อว่าในเมื่อเอื้อยตัดสินใจที่จะมาเชื่อในพระเจ้าเขาบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะนำเราไปสู่ทางรอด เอื้อยก็เชื่อว่าพระเจ้าน่าจะนำเอื้อยไปสู่ทางรอดในชีวิตในหน้าที่การงานเอื้อยด้วย เอื้อยก็เลยตั้งใจที่จะอธิษฐานไม่ลดละในการที่จะอธิษฐานทุกวันนมัสการทุกเวลาทุกที่ที่เอื้อยมีโอกาส เอื้อยจะไม่ปล่อยเวลาที่จะตีสนิทกับพระเจ้าไปเลยแม้แต่เล็กน้อยก็แล้วแต่ แล้วก็ฟังพร้อมไปกับฟังเสียงของพระเจ้าว่าพระเจ้านี่หรอสิ่งที่พระเจ้าแบบว่าต้องการให้ลูกเป็นแบบนี้หรอ แต่ในใจลึกๆก็หวังใจอยู่เหมือนกันว่าพระเจ้าอาจจะลองใจเราอะไรประมาณนี้ค่ะ เอื้อยรอพระเจ้า พระเจ้าให้เอื้อยรอจน3เดือนกว่า แล้วเอื้อยก็รอ พอ3เดือนกว่าไปแล้วอ่ะสิ่งหนึ่งที่ถึงเวลาของพระเจ้าเอื้อยได้ยินเสียงพระเจ้าชัดเจนว่าให้เราทำอะไรอะไรยังไงเมื่อได้ยินเสียงนั้นแล้วเอื้อยลงมือทำหลังจากนั้นมาจาก3เดือนกว่านะคะเอื้อยมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเป็นวันละ400ถึง500บาทขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราเลยไม่ได้ที่จะพระเจ้าฟังเสียงเราแต่พระเจ้าก็ยังอยากที่จะดูว่าเราอ่ะยังยืนหยัดอยู่กับพระเจ้าไหมนี่คือสิ่งที่เอื้อยอยากขอบคุณพระเจ้าอย่างแท้จริงแล้วมาอีกอาชีพหนึ่งเหมือนกันค่ะที่วันนี้ที่ก็อยากจะมาแบ่งปันพระพรของพระเจ้าก็คืออาชีพของการขายประกันอาชีพขายประกันเอื้อยก็อธิษฐานในทั้งสองอาชีพอธิษฐานกับพระเจ้าเหมือนกันว่าพระเจ้าลูกจะให้พระเจ้าเป็นผู้นำในทุกๆอาชีพของลูกถ้าพระเจ้าคิดว่าอาชีพนี้เหมาะสมกับลูกลูกก็จะเดินทางไปแต่ด้วยอาชีพที่ลูกทำในส่วนของงานประกันลูกต้องการที่จะเป็นผู้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าไปด้วยดังนั้นน่ะเอื้อยก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่านี่หรือไม่ที่เป็นอาชีพหรือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้าจะให้เอื้อยทำต่อจากนี้ไปแล้วก็มาถึงช่วงที่เอื้อยมีความจำเป็นในเรื่องของต้องติดคุณวุฒิถามว่าทำไมต้องติดคุณวุฒิเพราะว่าเอื้อยมีโรคประจำตัวนะคะไม่สามารถทำประกันถึงแม้ตัวเองจะเป็นตัวแทนประกันแต่ไม่สามารถทำประกันให้กับตัวเองได้เนื่องจากมีประวัติการรักษาก็เลยต้องพึ่งพาให้ติดคุณวุฒิให้ได้ถ้าติดคุณวุฒิแล้วอ่ะเอื้อยสามารถรักษากับบริษัทโดยตรงได้โดยที่ไม่ตรวจย้อนหลังสุขภาพแล้วก็มีเงินเดือนประจำซึ่งจะทำให้อาชีพฐานะทางครอบครัวเริ่มที่จะดีขึ้นขอบคุณพระเจ้าในสิ่งเอื้อยอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างร้อนรนอย่างสุดจิตสุดใจแล้วพระเจ้าก็ฟังจริงๆพระเจ้ามาทันเวลาเสมอพระเจ้ามาในทันเวลาตอนเที่ยง30นาทีของวันที่31พระเจ้าทำให้เอื้อยได้ติดคุณวุฒิตัวนี้นะคะจนเอื้อยได้ถึงเป้าหมายแต่เป้าหมายของเอื้อยก็ยังมีพี่น้องแล้วก็ครอบครัวเป็นคนที่จะ support ต้องบอกได้เลยว่าพี่น้องในโบสถ์เป็นอะไรที่เหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตครอบครัวก็เหมือนกันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้ามาทันเวลาเสมอแล้วปีนี้นะคะเป็นปีที่เอื้อยตั้งเป้าหมาย ว่าอยากที่จะเข้าอธิษฐานเช้าให้ได้ในทุกๆวัน ในทุกๆวันนะคะเพราะเอื้อยเชื่อว่าแค่เพียงแค่เอื้อยอธิษฐานโดยปกติทุกวันอยู่แล้วอะแต่ว่าไม่มีช่วงเวลาคือเราอธิษฐานคนเดียวใช่ไหมคะยังได้ขนาดนี้ถ้าเราเข้ากลุ่มอธิษฐานตอนเช้าอะมีพลังจากพี่น้องในกลุ่มต่างๆ หลายๆคนเข้ามาร่วมกันอธิษฐานทำไมในสิ่งที่เราร้องขอกับพระเจ้าทูลขอกับพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ได้ยินเพราะว่าเสียงมันดังเหลือเกินดังนั้นนี่คือเป็นจุดประสงค์ที่อยากจะบอกว่าเป้าหมายของเอื้อยปีนี้แต่เอื้อยติดปัญหาก็ตรงที่ว่าการทำงานของเอื้อยกับเวลาอธิษฐานมันเป็นเวลาเดียวกันเอื้อยก็เลยโทรไปปรึกษาพี่น้อง ในแคร์นะคะว่าทำยังไงดีที่เอื้อยจะขายของไปได้ด้วยพร้อมกับฟังเสียงของพระเจ้าไปด้วยพี่น้องในโบสถ์เขาก็เลยบอกกับเอื้อยว่าเอาอย่างนี้ไหม หนูมีหูฟังพี่เอาไปเสียบเลยแล้วก็ฟังไปด้วยแล้วก็ขายของไปด้วยขอบคุณพระเจ้าเชื่อหรือไม่ว่าตั้งแต่เอื้อยได้อธิษฐานเข้ามาอธิษฐานเช้าขนมของที่จะนำไปขายที่ตลาดไม่เคยเหลือเลยค่ะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าตอบเราจริงๆอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะคะถ้าเรามีใจให้กับพระเจ้าก็จะเปิดทางในทุกๆด้านให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่พระเจ้าได้ยินพระเจ้าได้ยินทุกคำพูดที่เราร้องทูลขอกับพระเจ้าขอเพียงแต่เราตีสนิทและอยู่กับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ